จากนั้นพอตกดึกที่บ้านของน้องเคทลีนในขณะที่เธอกำลังหลับอยู่จู่ๆคอมพิวเตอร์ของเธอมันก็เปิดขึ้นมาได้เองพอเธอลุกขึ้นไปปิดมันและกำลังจะกลับไปที่เตียงแต่ว่าคอมที่เพิ่งปิดไปมันก็ดันเปิดขึ้นมาเองอีกแล้วทันใดนั้นเธอก็หันไปเห็นแบรนดอนที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าต่างจึงรีบตะโกนเรียกแม่ให้เข้ามาหาด้วยความกลัวแต่ว่าพอแม่ของน้องเคทลีนเดินไปตรวจดูรอบๆก็ไม่เจอใครเลยสักคนซึ่งเคทลีนยืนยันว่าเธอเห็นแบรนดอนยืนอยู่ตรงหน้าต่างไม่ผิดแน่ในวันต่อมาที่โรงเรียนของแบรนดอนครูได้ให้นักเรียนเล่นต้นหลิวลู่ลมโดยล้อมวงกันแล้วให้เพื่อนคนหนึ่งเข้าไปอยู่ตรงกลางเพื่อโน้มตัวไปให้เพื่อนที่อยู่รอบๆรับเอาไว้และพอถึงคิวของแบรนดอนที่ต้องเข้าไปอยู่กลางวงบ้างในระหว่างที่กำลังโน้มตัวไปให้เพื่อนรับเคทลีนก็เกิดอาการกลัวและไม่กล้าแตะต้องแบรนดอนเธอจึงปล่อยให้เขาล้มตกลงไปกระแทกกับพื้นอย่างแรงครูจึงสั่งให้เคทลีนดึงแบรนดอนกลับขึ้นมาแต่ว่าเธอก็ไม่กล้าบอกว่าแบรนดอนเป็นคนโรคจิตซึ่งก็ทำให้ครูไม่พอใจที่เธอพูดกับเพื่อนแบบนั้นแล้วบังคับว่าถ้าหากไม่ยอมช่วยจะให้ตกวิชานี้เคทลีนก็เลยต้องยอมยื่นมือไปให้เพื่อดึงแบรนดอนกลับขึ้นมาแต่ว่าแบรนดอนเองก็รู้สึกโกรธที่เคทลีนทำเหมือนกับเขาหน้าขยะแขยงเขาจึงบีบมือของเธออย่างแรงจนหักดังเปาะ